สวัสดีครับผม พบพรานดี้เช่นเคยนะครับผมวันนี้หาผึ้งนะครับผม หาผึ้งเช่นเคยครับผม ก็ ก็หาผึ้งกันนี้เจอนะครับ มามันหมานนะครับวันนี้ หมานหมาน น่าจะได้หลายรังครับวันนี้ก็หาไปเรื่อยๆครับผม เจอรังนี้ก็ รังสวยๆงามนะครับผมตอมดอกทองอุไรบินมานะครับผมตามมาเจอนะครับผม รังใหญ่นะครับผม ทีมงานเดิมครับผม ขอบคุณครับต้นนะครับผม รออยู่ใต้ต้น ทำครบเสร็จก็เดินตามมานะครับผม เมียนครับรังนี้เมียนโตอย่างนี้ครับผม ลุ้นน้ำลุ้นรังนะครับ ว่า จะได้ น้ำจะสวยหรือว่ายังไงนะครับผม คิดว่าน้ำน่าจะดีนะครับผมน้ำอุ้มๆนะครับผม รังก็สวยใหญ่พอใช้ได้นะครับผม โอเค เอาชมรังครับ ทีมงานก็รออยู่ใต้ต้นนะครับผมต้นไม่สูงครับต้นเล็กๆต้นมกมันนะครับผม ขึ้นง่าย
สาวผมก็ดีครับ
ขึ้นง่าย
นี่ไงพวกพันดี้ครับหัวบาทมงมงครับถ้าเป็นภาคใต้มง
ยินรอแล้วครับผม
หัวมงมง
ปีปีดนะครับ
ดูรังครับ
หัวมงมงเราเป็นโคราชกับโอ้โหหัวใหญ่เอเต สวย
ขอไปรับชมได้ครับทาง YouTube พรานดี้ผึ้งหลวงเมืองย่านะครับ
ทึบๆหน่อยเด้อ
โอเคครับผมหนีแล้วครับผม
มันย้อนแสงนะครับผม ย้อนแสง
พรานดี้ขึ้นครับ
ไปรออยู่รถเลยเด้อทีนี้
ครับ เดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องให้ชมครับผมไปเดี๋ยวไปชมกันบนต้นครับผม
ตั้งอยู่นี่นี่
เดี๋ยวขึ้นเลยนะครับผม
ตั้งอยู่นี่เขาล้างไปเรื่อยเลยเลย
โอเคไป
หัว
โน่นครับรัง ควันบังนะครับ โอ้ใหญ่นะครับโอเคหาที่ตั้งกล้องครับผม เห็นไหมครับเนาะเห็นชัดไหม เดี๋ยวครับผม จะแต่งให้ โอ้น้ำสวยครับงาม งามเลยครับน้ำน้ำนี่ มันเป็นเครือนะครับ กล้องจะเอียงๆหน่อยเด้อ ยังหาที่ตั้งยังไม่ดีครับ เดี๋ยวตั้งให้ใหม่ครับผม
ครับเมื่อกี้นี่ เมื่อกี้นี่ต้องถึงคนแล้วครับถึงคนรับครับ คนปิดเลยครับ ไล่สด แฮกแล้วหัวข้อมีแล้วครับตอนนี้กดไม่ได้เลยครับ
เห็นไหมครับเนาะ ชัดอยู่เนาะ
ใหม่อีกรอบนึงครับ
งาม
ข้อมูลเขาได้เยอะ
โอ้หัวน้ำนะครับผม โอ้โห โอ้ขาวสวยครับผมปิดตา อารามเลยครับผม โอ้โหยอด
ฉันอยู่ไม่ได้แล้วเด้อ
ฮะ
ไปก่อนแล้ว
อ้าว อยู่คนเดียวเนี่ย
ครับ คนต้องรับนะครับที่ได้สุดเลิกครับ สองสองก็วันนี้
คนข้างล่างอยู่ไม่ได้แล้วครับผม คนข้างล่างทิ้งเราแล้ว เห็นไหมครับมันตะแคงตะแคงได้ครับ ตั้งตรงๆให้ เห็นไหม โอ้สวยครับผม น้ำงามจริงครับน้ำรังนี่ เหลือครับ หามุมตัดไม่ได้เลย โอ้ เอา น่าจะได้แหละ ตัดครบอยู่ไหนนี่ เอา ครบไม่ต้อง โอ้ ยอดหัวน้ำนะครับผม โอ้สุดยอดจริงครับ โอ้ไม่มีเกสรเลยนะครับผม อือ เหลือไว้เขาครับ อืม เกสรนิดนึงครับผม อ่ะครบอยู่ไหนเนาะไม่ยอมออก หนี ไป เออ ออกออก ไม่ยอมออก โอ้หัวน้ำสวย โอ้สุดยอดหัวน้ำเลยครับเราเนี่ย หืม ยากครับผม โอ้โหกรีดยากเลยครับแบบนี้ ซึ่งเป็นสามงามนะครับ เป็นตาไม้ข้างในนะครับผม โอ้โห เจ็บโอ้สวยสวย อือหือ โอ้ครับ ขาวสวยโป๊ะจริงครับผมไม่มีที่ติเลยครับผมกระดาษดับเบิลเอ เหมือนกระดาษดับเบิลเอเลยครับผม โอ้สวยจริงครับ ทางนี้ โอ้โห ครับ น่าจะขอชายหลังนะครับผม ขอชายหลังแค่นิด ชายหลังก็สวย ชายหลังชายหลัง โอ้ปลายมีดคดเลย ชายหลังนิดนึง ปลายมีดคดเลยครับ ไปครับผม แล้วลงต้นนะผม อ่าพอแล้วครับผมไปลงก่อน ครับ มาอีกหลังครับผม ทำครบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเตรียมขึ้นนะครับผม นี่เราจะพาขึ้นต้นงิ้วนะครับผม อ่าไม่มีทอยนะครับผม ดึบขึ้นเลยนะครับผม
นี่
นะ
ถ่ายได้ดีๆอย่างนี้หลัง
สวยไหม ชัดเลยใช่ไหม ต้นงิ้วนะงิ้วน้ำนะครับ
ลาที่สามสาม มันดูเรื่องน่าคือรังน้อย
นิ้วนะครับผม นี่ครับ
นี่พอจะได้เลยเก๋ดูตรงนี้ นี่แต่ว่ากิ่งมันโค้งเออนี่ตั้งกล้องนี่
นิ้วหนามนะครับผม หนามกำลังงามๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวรีบขึ้นนะครับผม เดี๋ยวตั้งตรงฝั่งนี้ นั่นนี่ เย็บไปเดี๋ยวพาไปดูโคนต้นนะครับ ว่าเราจะขึ้น กันแบบไหนนะครับผม ก็ น่าจะกระดึบขึ้นเลยนะครับผม นี่ครับผมต้น โอ้ยน้ำสวยครับ เดี๋ยว โอ้ เนี่ยผมว่าจะดึบขึ้นไปเลยนะครับผม ไม่ได้พูดเล่นนะครับพูดเอาจริงๆนะครับผมว่าจะปีนขึ้นไปเลยนะครับใส่ถุงมือแอร์ อะไรขึ้นนะครับผม ลองปีนขึ้นไปไม่รู้จะขึ้นได้ไหมครับลองดูนะครับผม น่าจะปีนขึ้นไปเลยนะครับผม โอเคโอ้หลังมองเห็นดำๆจิ้มๆนะครับผมเดี๋ยวปีนขึ้นช่องนี้นะครับผม ที่ได้ว่าจะขึ้นกอไผ่มันน่าจะขึ้นยากแล้ว อ่าขึ้น นี่ไปเลยดีกว่า โอเคไป เดี๋ยว ไปตั้งกล้องชมทีหลังครับผม นี่ก็เตรียมตัวมาเรียบร้อยครับครบเสร็จแล้วครับผมไป โอเค นี่ครับลัง ปีนขึ้นมานะครับผม ไม่ได้ตีทอยครับโอเคครับไปเราจุดครบก่อน หาที่ตั้งกล้องชมครับ ไหนตั้งกล้องเนี่ยจะดูน้ำมาละ เก็บเก็บ น้ำตำครับผมเก็บตูด โอ้ โอ้ยอยากลองในชีวิตนี่ <laughs> อย่าไปลองนะแกเอ้ย นิ้วนี่ เขาบอก มันเขาลำลื้อเนี่ย อ่า ก็ได้ เดี๋ยวผมหัวหน้า สวยๆอยู่ครับ โอเคผมไปลงต้น เอาลงเลยนะครับผม ไม่สูงนะครับผมอยู่ต้นจับฉาเล็กนะครับผมไป เดี๋ยวพาเขาไปเมี่ยนเลยนะครับผม
อันนั้นมันเป็นที่ขา
ก็ ชุดเมื่อวานนี้มันมีกลิ่นครับวันนี้มันเริ่มออกมากวนแล้วครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยนะครับผมว่ารัง จะงามมันไหนนะครับผมไป
ยัง
ไปครับผม
ยัง
จุดคบเข้าไปเลยนะครับผม ก็เล่นออกมาเล่นกันเลยนะครับผม เลยไม่ทันได้ถ่ายให้ดูรังนะครับ
ต่อไปต่อเหนียวเขาแล้วมั้ง
ครับรัง ใหญ่นะครับ
ยันถึงยัง
สวยนะครับผม ไป
โอ้ หลังโอ้
ใหญ่นะครับ
โห ใหญ่ใหญ่แค่เป็นกระโหลกวางก็มัน
ชักใหญ่ใส่นะครับ
โอ้เป็นไง อุ้ยลมวางลม
ใหญ่ ยัง
ลมตีลังกา
ผึ่งชักใยนะครับผม
แบบนี้ เอ้าน็อตหลุด น็อตหลุดที่ไหน เอา
โอ้มันหักออกมันแตกออก
เด็กออก น็อตไม่ว่าใครไป ครั้งแรกนะครับ อ่อนครับผม
นะครับผมน้ำโอ้น้ำสวยนะครับผม
แต่น้ำจะมีไหม โอ
โอ้น้ำสว้ยครับ
น้ำจะได้เลยย้อนแสงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด็ก
โอ้ยกล้องเจอกันไม่ไม่ ไม่ตรง
ตรงนะ
เอาจะจับถ่ายให้
มันหนีบไม่ได้
จับตาโอ้น้ำจะได้เลย คือขึ้นมาอยู่นะโอ้ ใส่ขึ้นหน้าครับตาครับขึ้นหน้ามา อ่อนมีอยู่นิดเดียว
น้ำเกสรเกสรดำปี้น่ะ
เกสรมีหลายสีครับ มีเหลืองมี ดำ มีสับไอ้อะไรเขาเรียกอะไร
เอาไหมเกสร
เอาเอา
สาบเสือครับเอามา สาบเสือออกเต็มนะครับเนี่ย โอ้ตอมดอกสาบเสือ <laughs> เอ้ยฝาดน้ำ ฝาดน้ำมากๆโคตร
โอ้มันไข่สองฝั่ง
ใช่ครับ
อืมนั่นเลย ใช่ครับ
น้ำไม่เกี้ยงไอ้เกสรไม่เกี้ยงเลยที่ทั้งใน
นิดเดียวไม่เป็นไร
ทั้งฝั่งนี่นะ
มันไม่เหมือนกันฝั่งนี้มีฝั่งนี้ไม่มี
โอ้น้ำสวยอยู่ครับ พานดีกำลังตัดนะครับวันนี้ใจดีไหมพึ่ง
ดูดีครับเมื่อกี้มันจะออกไปเล่นข้างนอก
ใจดีอยู่ ใช่ไหม
สวยครับหัว
โอเคครับ หลังตัวอ่อนมีอยู่นิดเดียวปล่อยเขานะครับผม
สวยครับ ไม่ได้ปล่อยครับ
ต้องเอา เดี๋ยวเขาอยู่กับอาหารกิน การกินเขาเยอะ อืมเกสรนะครับ เกสรหลากสีครับผม
เรียบร้อยครับลง